โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth โอเคครับผมวันนี้ก็ มาทำตามสัญญานะครับผมก็ ขอบคุณนะครับคลิปลิซ่าที่ผมเปิดแคปลิซ่าไป30เม็ดนะครับ ขอไป15ไลค์นะครับได้มา17ไลค์ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เอาคลิปบั๊กเอาเราถอยหลังเองอะไรเนี่ย โอเคครับผมวันนี้ก็มา EP 2กันเลย เดี๋ยวผมจะมาจัดให้อีก30เม็ดนะครับผมทุกคน จัดให้อีก30เม็ดนะ30เม็ดแต่ผมมาดูกันว่าแพงไหมตอนนี้ อู้1.6 ล้าน 1.6 ล้านนะเดี๋ยวผมซื้อมา30กล่องนะครับทุกคน โอเคเราไปเลยครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณ1.64 ล้าน 1.65 ล้านก็ตีไปเลยครับ ผมคิดคำนวณผมคำนวณขอคูณก่อนนะครับทุกคนนะ พอดีคูณ3 5M นะครับเหมือนเดิมนะคลิปนี้ 5M นะ ก็ 5M เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกก่อนนะครับ ก็ 5M เป็น EP 2แล้วกันนะวันนี้เนาะ เพราะว่า EP 1เราก็โดนไป500,000นะครับ มาดู EP 2ว่าเราจะโดนไปกี่ เท่าไหร่ ก็ลิซ่าก็ แต่ตอนนี้เพชรดำตกเลยทุกคน เพชรดำลงนะครับผมก็ไม่หวังอะไรมากขอสัก 6-7กล่องอะไรเงี้ย <laughs> ไม่หวังอะไรมากนะ 6-7 กล่องนะครับ โอเคครับวันนี้ก็วันที่ 25ครับเป็นวันคริสต์มาสนะครับผมก็สวัสดีวันคริสต์มาสด้วยนะครับผม ใครที่กำลัง กลับต่างจังหวัดก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมก็ เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตแคปรูปก่อนเนาะผมจะไป เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่หนึ่งถ่ายรูปกับรถสักครู่หนึ่งนะครับ ทำปกคลิปนะ โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะเจ๊งหรือเปล่านะครับวันนี้นะก็ ขอบคุณนะวันนี้ขอสัก30ไลค์แล้วกันเนาะ30ไลค์นะขอทุกคนช่วยกันกดนะครับขอ30ไลค์นะขอเทียบไปนะครับก็เจ๊งอ่ะเจ๊งเยอะไงผมขอสัก30ไลค์นะครับขอทุกคนช่วยกันกดนะ ผมว่าทำได้อยู่แล้วครับทุกคนถ้าช่วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่อง Fanta TH ด้วยนะครับผม โอเคครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดก่อนลูกแรกนะถ้าเพชรดำเปิดมาบดีก็จะโอเคมาก โอ้โหท่อทุกคน ลูกแรกก็เจ๊งไปแล้วโอ้โหเครื่องครับเครื่อง มาดิเพชรดำสวยครับเพชรแรก ท่ออีกแล้วครับ ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ใกล้จะครบ500 sub แล้วนะครับ ครบ500 sub เมื่อไหร่เดี๋ยวมีแจกของแน่นอนนะครับ แจกของ โอเค ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะ ทีทำคลิปก็ ต้องสู้นะครับต้องสู้ ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยกับการเปิดแคปแล้วเนี่ยโอ้โหโดนไป มาแล้วนะครับกล่องหนึ่งนะตอนนี้นะเพชรดำมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเพชรดำมาหน่อยดิ สวยสองโซ่ติด เครื่องมานะครับ ฮึบเพชรดำสวย โอ้โหไม่มาเลยครับ ฮึบโอ้โหมาครับทุกคน ตอนนี้ได้มา3กล่องละ ถือว่าโอเค ฮึบไม่มาครับ ก็ตอนนี้ rate M ก็อยู่ประมาณ14นะครับผม14 14ยังมีขายอยู่นะในกลุ่มนะ14น่าจะมีขายกันอยู่นะครับ มาดีมาดีวันนี้มาดี มาดีแต่โหมาดีอะไรครับเนี่ย มาดี เฮ้ยทุกคนตอนนี้ได้กี่กล่องแล้วเนี่ย5กล่องแล้วเฮ้ยคลิปที่แล้วได้กี่กล่องอะจำไม่ได้อะ คลิปนี้มา5กล่องวะเฮ้ย เอา5กล่องวะเฮ้ย เอา5กล่องโอ้โหแต่มา5กล่องเองเหรอวะ เฮ้ย6กล่องวะได้อยู่นะ6กล่อง ถือว่าคุ้มไหมวะทุกคน ก็ EP 2ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ สุดท้ายเพชรดำไปเพชรดำ7กล่องไม่มานะครับได้ทั้งหมด65เม็ด ผมไปดูราคาตอนนี้ก่อนนะเพชรดำราคาแพงไหมนะ ก็ถือว่า ไม่รู้ว่าผมว่าเจ๊งนะน่าจะเจ๊งแหละ เพชรดำก็อยู่ที่600,000นี่ครับ 600,000 6 6 36 36บวกอันนี้อีก 300,000 39โอ้ย39ครับตอนนี้เครื่องเท่าไหร่เครื่องราคาดีไหม กลัวจะขายไม่ออกนะ 30,000นะครับ 32,000 39ก็ตีไปเลย1 2 3 4 5 6 6 3 21ใช่ไหม6 3 18 4M ละประมาณขาดทุน M1 ครับทุกคน ประมาณ M1 ครับรอบนี้นะ โอ้โหรอบนี้ M1 เลยเหรอ เฮ้ยถ้านี้ขาย300,000เลยเหรอ 300,000ก็300,000ก็2อันนะครับ 600,000ขาดกำไร400,000ขาดทุน400,000ครับ ขาดทุน400,000ไปทุกคน โอเคครับผมถ้าคลิปนี้นะครับถึง30ไลค์ผมมาจัดให้เลย50เม็ดรอบหน้า50เม็ดเลย รอบหน้าผมจัดให้50เม็ดครับ ขอกลมๆนะครับ30ไลค์นะครับผม50เม็ดต้องมาแน่ๆบอกเลย ขอ50ขอ50ไลค์ ไม่ใช่ดิขอ30ไลค์นะครับรอบหน้าเดี๋ยวผมมาจัดให้นะครับ โอเคนะผมก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับตามสัญญานะครับผมเดี๋ยวผมลืมก่อนไงใช่หรอก เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นอะไรต้องติดตามนะครับอาจจะเป็น drop ชิ้นส่วนหรือเปล่าไม่ใช่ดิ drop ชุดแต่งหรือเปล่าหรือจะเป็นพวก เปิดแคป มีให้ทำหลายอย่างครับผมฝากติดตามช่องแฟนต้าด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็โดนไป400,000เนาะๆก็ขาดทุนแหละแต่ถ้าขายออกก็ประมาณ M1 ครับตีไป M1 แหละขาดทุนแหละ โอเคครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ